ซากศพที่ถูกทิ้งไว้ในสมรภูมิรบบริเวณชายแดน เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน มักจะส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วพื้นที่ แต่ในบางครั้งวิญญาณอาฆาตที่วนเวียนอยู่ในสมรภูมิ มักจะเรียกร้องให้ใครสักคนมาช่วยนำร่างของพวกเขาไปทำพิธีอย่างถูกต้อง เรื่องราวของจ่าเทพ นายทหารประจำการอยู่บริเวณชายแดน และต้องพบเจอกับเสียงโหยหวนของวิญญาณที่รอคอยการปลดปล่อย กับเรื่องศพที่ถูกลืม ณชายแดนที่เคยเป็นสมรภูมิรบ ผืนป่าแห่งนี้เป็นดั่งสุสานที่ซ่อนเร้นความตายไว้เบื้องล่าง มันไม่ใช่แค่เรื่องของซากกระดูกและเศษกระสุน แต่เป็นเรื่องของดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งไว้ไม่ได้รับการปลดปล่อย และความแค้นก็ยังคงฝังแน่นในดินแดนแห่งนี้ หมู่ทหารลาดตระเวนกลุ่มนี้มีภารกิจสำรวจพื้นที่ที่ได้รับรายงานว่ามีสิ่งผิดปกติ จ่าเทพผู้ผ่านสนามรบมาอย่างนักต่อนัก แม้จะเจนศึก แต่หัวใจกลับหวั่นไหวกับความเงียบที่ผิดปกติของป่าแห่งนี้ สมชาย พล ทิศทางเป็นไงบ้าง ทางขวาครับจ่า มีร่องรอยเหมือนมีคนเดินผ่านไป นายทหารหนุ่มลูกน้องของจ่าเทพ เดินนำหน้าพร้อมกับส่องไฟฉายไปทั่วด้วยความตื่นตระหนก เฮ้ย นายทหารสมชายฉายไฟส่องไปที่เท้าของตัวเอง เขาเห็นร่องรอยของรองเท้าคอมแบทเก่าๆ และเมื่อส่องไฟตามรอยเท้าไป ก็เห็นซากศพที่แห้งกรังของทหารฝ่ายศัตรู ดวงตาของศพยังคงเบิกโพลงเหมือนกับว่าเพิ่งจะตายได้ไม่กี่นาทีที่แล้ว จ่าครับจ่าดูนี่สิครับ ทหารทุกคนในหน่วย มายืนล้อมรอบซากศพ ทุกคนใบหน้าซีดเผือด ตัวของจ่าเทพใช้ปลายปืนเขี่ยซากศพเบาๆ ศพของทหารฝ่ายศัตรู ดูจากเครื่องแบบแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องแบบเก่า แล้วทำไมดวงตายังเบิกโพลงแบบนี้ครับจ่า นั่นเป็นความสงสัยของพลทหารนายหนึ่ง ที่สร้างความฉงนและความเงียบงันไปทั้งหน่วย ไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนั้น มีแต่ความรู้สึกเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้าสู่กระดูก ทุกคนรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น แรงอาฆาตที่ถูกกักขังไว้ในซากศพนี้กำลังเริ่มคุกคามพวกเขา ตัวของจ่าเทพเริ่มส่องไฟฉายไปรอบๆ เห็นซากศพของทหารฝ่ายศัตรูในสภาพเดียวกันหลายร่าง แต่ละร่างเป็นร่องรอยของการตายอย่างทรมาน เราไปกันเถอะ ที่นี่ไม่น่าอยู่แล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินออกไป ก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในอากาศ
อย่าทิ้งเรา อย่าทิ้งเราไป
ทหารทุกคนหันหน้าไปมองในทิศทางของเสียง และหันมามองหน้ากันด้วยความตกใจ นายยินไหมครับจ่าเสียงอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกเว้ย รีบเดินหน้าต่อดีกว่าวะ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะเบา
ฮ่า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 
ๆร่างเงาดำทะมึนหลายสิบร่างปรากฏขึ้นรอบๆพวกเขา ทุกเงาจ้องมองมาที่หน่วยทหารของจ่าเทพด้วยดวงตาที่แดงก่ำความหวาดกลัวกลายเป็นความจริงพวกเขาไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีชีวิตแต่กำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณแห่งสงครามความอาฆาตที่ต้องการชำระแค้นจากความตายที่ไร้เกียรติและการถูกทอดทิ้งในสนามรบเงาทหารผีเหล่านั้นล้อมรอบหน่วยทหารของจ่าเทพเอาไว้ จ่าเทพและลูกน้องยืนหลังแนบชิดติดกัน ตั้งสติไว้ทุกคนพวกมันก็แค่ผี
พวกแกต้องชดใช้
เงาทหารผีพวกนั้นพยายามที่จะเข้ามาจู่โจมหน่วยทหารของจ่าเทพทุกคนวิ่ง กลับไปที่จุดรวมตัวนั่นคือเสียงสุดท้ายของจ่าเทพที่บอกให้ทุกคนในหน่วยรีบวิ่งอย่างสุดชีวิตและกลับไปเจอกันที่จุดรวมพล ในขณะเดียวกันกองกระดูกของซากศพทหารฝ่ายศัตรูก็ยังคงเรียกร้องให้ใครสักคนมาช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากความโดดเดี่ยวนี้
อย่าไป อย่าทิ้งเรา
และนี่คือเรื่องศพที่ถูกลืมที่เรานำมาฝากกันในค่ำคืนนี้ หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณได้หยุดคิด และสัมผัสถึงความหวาดกลัวที่แท้จริง สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์คุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสยองขวัญตอนใหม่ๆที่จะมาทำให้คุณขนลุกไปจนถึงกระดูกสันหลัง และอาจจะนอนไม่หลับในทุกค่ำคืนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า เสียงกระซิบจากเงามืด